แลได้อย่างดีนะท่านผู้ชมนะ คอยโบกรถให้นักท่องเที่ยว เดินข้ามถนนได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมนะ สวัสดีครับสบายดีสวัสดีทุกท่านเนาะวันนี้มากับ BAO AOM Channel แล้วเด้อครับเนาะ BAO AOM มาอัปเดตวันแม่แห่งชาติของเมืองไทยนะท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็โอ้โหเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศนี่ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เดินมาเป็นขบวนเลยนะท่านผู้ชมครับเยอะมากๆครับวันนี้นะ โอ้โหครับ ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะวันนี้นะ มาดูมุมนี้นะท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชม FC มามุมนี้ก่อนครับผม เนี่ยก็ถือว่าหลายเด้อครับผมนะ อันนี้เพิ่นมาพักผ่อนเนาะเพราะว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวจะพา FC อัปเดตรอบนอกเนาะ ว่าคนจะหลายแล้วก็อุโมงค์ใต้ดินนะท่านผู้ชมฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับพร้อมบริการนักท่องเที่ยวที่เปิดมาเที่ยวเมืองไทยนะครับท่านผู้ชมครับก็จะเป็นห้องน้ำหญิงชายนะครับสะอาดสะอ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งนั้นครับที่มาเที่ยวเมืองไทยเนาะ โอ้โหบอกเลยว่าเยอะมากๆครับวันนี้นะ จะยืนเป็นขบวนขบวนเลยนะครับผมวันนี้เนาะ คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะวันนี้ กำลังไหลกันมาเรื่อยๆครับนะทุกคนครับ เพิ่นก็จะมาถ่ายรูปตรงภาพแผนที่ตรงใต้ดินนะครับท่านผู้ชมครับนี่จะเป็น นักท่องเที่ยวนะทุกคนนะ นี่เนาะ ท่องเที่ยวก็หลายมากๆครับ ฝั่งนี้ก็เดินทางมาครับผมนะ ว้าวเยอะมากครับผม ก็นั่งพักผ่อนเนาะอุโมงค์ใต้ดินเพิ่นก็จะติดแอร์นะครับเนาะ วันนี้วันที่ 12 นะครับว่าปี 2567 เนาะเป็นวันแม่แห่งชาติของเมืองไทยนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว จีนทั้งนั้นครับเนาะ เยอะมากๆเป็นล่อมาถ่ายรูปตรง ภาพแผนที่นะครับผมนะ โอ้โหเยอะจริงๆครับผม เป็นนักท่องเที่ยวเนาะ ในวันก็มาถ่ายรูปนะครับผมนะ นักท่องเที่ยวครับ บริเวณนี้เพิ่นก็จะมาถ่ายรูปหลายนะครับพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวเนาะ นี่จะเดินทางขึ้นไปตรงที่วัดพระแก้วนะครับ เยอะจริงๆครับเดินเป็นขบวนแล้วผมนะ วันนี้แน่นอุโมงค์ใต้ดินนะครับวันนี้ โอ้ โห เยอะมากๆครับ เพิ่นก็จะมาถ่ายรูปตรงภาพแผนที่ตรงนี้ครับเป็นสถานที่ยอดฮิตไปแล้วนะครับนะทุกวันนี้นะครับ เนาะ ทุกคนมาก็ต้องมาถ่ายรูปนะครับท่านผู้ชมครับเนาะก็จะเป็นธงสีแดงนะครับท่านผู้ชมครับ เยอะจริงๆครับผมนะเดี๋ยวบอมจะพาขึ้นไปอัปเดตด้านบนว่าจะหลายสำใดนะครับพี่น้อง นี่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับผม อันนี้เยอะมากเนาะ มาถ่ายรูปบริเวณนี้ครับผมนะ เยอะจริงๆครับผม บางคนมาแล้วก็ต้องเดินทางกลับเนาะเพราะว่าเปิดในคาเฟ่นะครับมันนะเปิดในคาเฟ่ ปะเดี๋ยวบอมจะพาขึ้นไปเบิ่งด้านบนของหน้าวัดพระแก้วว่า คนจะคึกคักขนาดไหนนะครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวนะที่เพิ่นได้เข้าไปชมวัดพระแก้วแล้วนะ ก็ได้เดินทางเข้าอุโมงค์ หมอนัดครับ <laughs> เนี่ยบอกเลยว่าอากาศ ร้อนมากๆครับผม มาเด้อครับไปสิมากะรีบมาครับเนาะเปิดอีกบ่นานเพิ่นกะจะได้ปิดแล้วครับ โอ้ ขึ้นมาด้านบนกะ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ มอมอาจจะบ่ได้เข้าไปข้างในตรงพระราชวังนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า มอมได้เข้าไปแล้วนะครับรอบหนึ่งแต่เช้าเนอะมีคลิปลงให้ FC ได้เห็นแล้วท่านผู้ชมครับ นี่ก็มีแต่นักท่องเที่ยวครับอันนี้เนาะ
来，这位呢就是我们的90环。
นี่คือทางออกครับผู้ชมนะห้องก็จะมาอัปเดตรอบนอกตรงหน้าประทางประตูเข้า วัดพระแก้วนะครับว่า คนจะร้ายหรือบ่นะครับ ตอนรอบตอนเช้าบ่อมได้เข้าไปแล้วก็อัปเดตให้ FC ข้างในได้เบิ่งกะบ่หลายปานใดก็โอเคอยู่เพราะว่า อ้อมกะ ได้จะเข้าไปจักที่เนาะ นี่ก็มาอัปเดตรอบนอกเลยครับ เที่ยวบ่เยอะครับวันนี้มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับผมนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นจัดสีสันสวยงามเนาะฝั่งนู้นก็ เป็น โอ้ยตกแต่งสีสันสวยงามครับ ตรงถนนหนทางเนาะ นักท่องเที่ยวมันก็มาลงรวมบริเวณนี้ก็มาถ่ายรูปบริเวณนี้นะท่านผู้ชมนะนี่เลย คลิปนี้ก็อัปเดตรอบนอกให้ FC ได้เห็นเด้อครับ วัดพระแก้วตอนนี้ก็สามารถเข้ามาได้เนาะ นี่เลยนักท่องเที่ยวเพิ่นก็เดินทางมา ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ก็อากาศร้อนนะครับคิดว่าสิบ่ร้อนเนาะสุดท้ายก็อากาศร้อนอยู่ดีนะครับ คิดว่าสิบ่ร้อนนะท่านผู้ชมเนาะ โอ้คนก็ หลายครับพี่น้องครับหลายกว่าตอนเช้าอยู่เด้อ ก็เชื่อว่าทยอยเข้าไปได้อยู่ครับผม นี่มาอัปเดตรอบนอกให้ FC ได้เบิ่งว่า นักท่องเที่ยวก็ทยอยมานะวันนี้มีแต่ต่างชาตินะครับผมนะ คนเดินออกคนเดินเข้านะครับ ก็จะเดินมาเป็นขบวนขบวนนะครับชมนะ ฝั่งโน้นก็ อยากจะข่าวมาเนาะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลได้อย่างดีนะครับตามชมครับเนาะคอยโบกรถนะครับผมนะต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับเนาะคอยอำนวยความสะดวกนะครับผมนะ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลได้อย่างดีครับผมไป จะมาอัปเดตน้ำ ทางเข้า ประตูโซรถนะครับ นี่คือทางเข้านะครับผมนะก็ทยอยหลั่งมาเรื่อยๆครับผม ก็สามารถเข้าฟรีนะครับผมนะ นี่ครับมอมกับมาอัปเดตตรงไหนเนาะเพราะว่ามอมได้เข้าไปแล้วนะครับผมนะสามารถชมคลิปแรกของมอมได้เด้อนี่ก็ มอมมาอัปเดตว่าคนมาหลายสามารถเข้าได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมนะ นี่นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลได้อย่างดีนะท่านผู้ชมนะ คอยโบกรถให้นักท่องเที่ยว เดินข้ามถนนได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมนะ โอ้โหดูครับเจ้าหน้าที่น่าชื่นชมมากๆครับผมนะ ท่องเที่ยวมันกำลังไหลมาเรื่อยๆแล้วครับเนาะอ้อมก็ย้อนกลับมาที่เดิมแล้วครับผมนะ เพิ่นก็ปล่อยรถออกมาเนาะไป อ้อมก็จะมาอัปเดตตรง ข้างหน้าพระราชวังให้เห็นเนาะ รอบแรกก็อ้อมได้เข้าไปแล้วครับผม ฝั่งนี้ก็ตรง ข้างหน้าของ วัดพระแก้วนะครับผมนะถ้าเป็นช่วงเวลา กลางคืนนี่จะสวยงามกว่านี้นะครับผมนะ เอา นี่เลยครับผม โอ้โหเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจริงๆครับ สวยงามมากครับนักท่องเที่ยวบนการเดินเป็นขบวนขบวนมาครับ ว้าวครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นท้องสนามหลวงนะครับผมนะ มุ่งหน้าไปนู่นครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับหมออ้อมกาได้มาอัปเดตให้ FC ได้เห็นแล้วเนาะว่าบรรยากาศช่วงล่าสุดของวันแม่แห่งชาติของเมืองไทยนะท่านผู้ชมก็ คนกับบ่หลายปานใดแต่ว่าก็โอเคครับคึกคักอยู่เนาะก็บ่หลายถือว่าสามารถเดินทางเข้าไปชมความงามของวัดพระแก้วได้นะครับผมนะคลิปนี้หมออ้อมก็มาอัปเดตให้ FC ได้เห็นแล้วเด้อครับก็กล่าวเข้ามาสำบายดีสวัสดีครับ